โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอมาพูดนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับ การเติบโตของพืช แล้วก็การโตของสัตว์นะครับ ว่ามันใช้ระยะเวลานานแค่ไหนนะครับ ก็เผื่อน้องๆคนไหนนะครับ ที่ยังไม่รู้นะว่าพืชของผมเนี่ย ต้นดอกทานตะวันเนี่ยแครอทเนี่ย เมล็ดฟักทองเนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกกันนะว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ แล้วก็สัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหนในการเติบโตนะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันที่ พืชชนิดแรกกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือเมล็ดข้าวเนาะ เมล็ดข้าวนะครับจะใช้เวลา อันนี้น้องๆหลายคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือ1นาทีนะ เมล็ดข้าวถึงจะโตนะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวได้เลยนะครับ แล้วดูตรงไหนล่ะ น้องๆดูมุมขวาตรงนี้ นี่ แล้วมันจะมีคำว่าระยะเวลาเติบโตอยู่เห็นไหมครับ นี่ระยะเติบโตเต็มที่เนี่ย มันจะเขียนคำว่า 1M 0S อยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งในความหมายของ 1M 0S นะครับ มันก็คือ 1M นะครับ หมายถึง 1 นาทีนะครับ M ย่อมาจาก minute นะครับ ก็คือหมายถึงนาทีนะ แล้วก็ เมล็ดดอกทานตะวันนะครับ ใช้เวลา 10M นะครับ หรือว่า 10 minute หรือว่า 10 นาทีนะ เมล็ดฟักทองนะครับ ใช้เวลา 4H นะครับ 0H นะครับ เห็นไหม 4H ย่อมาจากอะไร H เนี่ย ตัวนี้นะครับ H ย่อมาจาก hour นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นเป็นศัพท์ไว้ให้ละกันนะ ก็หมายถึงชั่วโมงนะครับ ก็ใช้เวลา 4 ชั่วโมงนะครับ 4 hour นะ ก็จะโตเต็มที่นะครับสำหรับเมล็ดแตงโมไม่ใช่เมล็ดแตงโม <laughs> เมล็ดฟักทองนะครับโอเค แล้วก็ข้าวนะครับใช้ 4 ชั่วโมงนะครับ เติบโตเห็นไหมครับ 4H H ย่อมาจากชั่วโมงนะจำไว้ด้วยนะครับนี่ จำไปกันด้วยนะ จดไว้เลยนะ H ย่อมาจากชั่วโมงนะครับ M เนี่ยย่อมาจากนาทีนะครับ แล้วก็เมล็ดฟักทองนะครับ ใช้เวลา 4H นะครับ แล้วก็ เม็ดต้นชานะครับ 10 นาทีนะครับ 10 minute นะ เมล็ดแตงโมนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ เมล็ดเก๊กฮวยนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ เก๊กฮวยขาว เมล็ดต้นผลไม้นะครับ 8 ชั่วโมงนะครับ เม็ดต้นส้มนะครับ 4 ชั่วโมง เม็ดต้นท้อนะครับ 4 ชั่วโมง เม็ดต้นมะม่วงนะครับ 4 ชั่วโมง เม็ดต้นสาลี 4 ชั่วโมงนะครับนี่ดูตามนี้เลยนะ แล้วก็มาดูในส่วนของไข่สิ่งมีชีวิตกันบ้างนะครับ ซึ่งไข่สิ่งมีชีวิตเนี่ยการเลี้ยงนะครับ เราไม่ใช่ว่าปล่อยปุ๊บเนี่ยมันก็จะค่อยนับเวลาโตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องหมั่นมาดูด้วยนะครับว่า สัตว์ ที่เราเลี้ยงเนี่ยสัตว์ฟาร์มที่เราเลี้ยงเนี่ยเขาจะหิวข้าวเมื่อไหร่นะครับ ก็ รอสักระยะหนึ่งนะครับ ประมาณผมไม่แน่ใจอ่ะ คือผมก็ไม่ได้สังเกตด้วยดิ <laughs> ว่ามันจะหิวตอนไหนนะครับ ก็หมั่นเข้ามาดูด้วยละกันนะครับ ก็คือปลูกข้าวแล้วก็เอาไปให้เขากินนะครับ ก็ใช้เมล็ดข้าวเนี่ยไปปลูกนะครับ ปลูกเพื่อเอา ข้าวสาลีตัวนี้มานะครับ แล้วก็เอาไปให้ไก่แล้วก็วัวกินนะครับ แล้วก็ให้มันเติบโตต่อนะ โอเคนะครับ ไก่นะครับ ทั้งไก่ธรรมดาแล้วก็ไก่ร่อนเนี่ยจะใช้เวลา 30 นาทีนะครับ ในการที่มันจะโตเต็มที่นะครับ เห็นไหม 30M 30 minute เนี่ยตรงนี้นะครับ แล้วก็วัวนะครับ วัวเนี่ยใช้เวลา 12 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เลย นี่ อ๋อโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูผลตอบแทนกันบ้างนะครับ ผลตอบแทนเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นี่เห็นไหมมันจะมีเลข1นะครับ ซึ่ง เราจะได้ ต้นข้าวสาลีเนี่ย1ต้น สมมุติว่าปลูกโตเต็มที่แล้วนะครับ เราก็จะได้ต้นข้าวสาลีเนี่ย1ต้นนะครับ แล้วก็เมล็ดดอกทานตะวันนะครับ ถ้าปลูกโตเต็มที่แล้วเนี่ย เราจะได้2ดอกนะ ถ้ามันเขียนคำว่าผลตอบแทน2เนี่ย ดูได้นะครับ เห็นไหมมันก็จะบอกอยู่นะครับ เมล็ดฟักทองเนี่ยก็จะได้2นะครับ ข้าวก็จะได้2นะ2 2 2หมดเลยนะครับ นี่ก็2นะครับ ยกเว้นเม็ดข้าวสาลีอย่างเดียวนะครับ ก็จะได้1นะครับ ไข่สิ่งมีชีวิตนะครับ ก็2เหมือนกันนะครับ2หมดเลย ผลตอบแทน2หมดนะครับ นี่เห็นไหม ก็มีอย่างเดียวนะที่ได้1นะครับ นั่นก็คือ เม็ดข้าวสาลีแค่นั้นนะครับ อันนี้ก็คือจำนวนที่เรามีอยู่นะครับ นี่ มีอยู่หมายถึงจำนวนที่เราครอบครองอยู่ในตอนนี้นะครับ เราจะซื้อเพิ่มก็ได้นะครับ เห็นไหมมันก็มีเพิ่มขึ้นมาเป็น5นะครับ ซื้อเพิ่ม 6 7 นะครับ เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเรามี พืชชนิดไหนอยู่ในตัวนะครับ ก็ดูตรงนี้ได้นะครับ นี่ ก็ โอเคนะครับ ก็มาบอกคร่าวๆแค่นี้นะ เผื่อน้องๆคนไหนยังไม่รู้นะครับ ว่าเวลาการเติบโตของพืชเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ เวลาการเติบโตของสัตว์เนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนก็บอกไปแล้วนะครับ นี่นะ ก็จำไปด้วยนะครับ คือ M ย่อมาจาก minute นะครับ หมายถึงนาทีนะครับ แล้วก็ H ย่อมาจาก hour นะครับ หมายถึงชั่วโมงนะครับ ก็โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้น้องๆได้นะครับ ถ้าผมพูดผิดหรือว่าพูดไม่ถูกหรือว่าสะกดภาษาอังกฤษไม่ถูกไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ